สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีวันช้างไทยนะคะ สิบสาม มีนานะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ จากป้าอี๊ดแล้วก็คุณลุงนะคะ ผลไม้หวานๆจากคุณแม่ปริมนะคะ ผลไม้หวานๆจากคุณแม่ดานะคะนะคะกราบขอบพระคุณป้าอี๊ดและก็คุณลุงนะคะ คุณแม่ปริมแล้วก็แม่ดานะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ วันนี้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กได้ทานนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหน ก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ดูกุ๊กกิ๊กมาถึงบ้านก่อนเพื่อนเลยค่ะ กุ๊กกิ๊กมาถึงบ้านก่อนเพื่อนเลยนะคะ เพื่อนๆกำลังเดินเดินเรียงแถวกันมา แต่กุ๊กกิ๊กรีบรีบเหลือเกินนะคะ รีบมากินผลไม้วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณ โอ้ย มองยียากวนอยู่นี่อาแกนเตียงมาคือไหมโอ้ แล้วก็ก็หนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าอีทและคุณลุงนะคะ ขอบคุณแม่ปริมนะคะ ขอบคุณคุณแม่ดาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องวันนี้นะคะ ขอให้คุณแม่ท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกล เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ในวันช้างไทยนะคะ สิบสาม มีนาวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะ เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ หลังเลิกงานนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่ท่านมอบให้นะคะ ขอบคุณป้าอีทและก็คุณลุงนะคะ ขอบคุณแม่ปรีมนะคะกราบขอบพระคุณแม่ดานะคะ ท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆวันนี้นะคะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า ฝนตกมาอีกแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ไม่สบายอีกแล้วนะคะ สลับกันเป็นนะคะ เดี๋ยวก็พี่พี่หาย น้องเป็นนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณป้าอีทและก็คุณลุง ขอบคุณแม่ปริม ขอบคุณแม่ดานะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะ ท่านทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่าสาธุสาธุนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องนะคะ ยามเย็นน้องไม่เอามาลูกฝนตกฝนตกโอ้ย ขอบคุณท่านมากๆนะคะนะคะ เดี๋ยว ตัวเล็กจะวิ่งมาแล้วนะคะยังไงแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ให้กุ๊กกิ๊กทานไปเรื่อยๆนะคะนะคะ แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานต้องกราบขอบพระคุณ คุณแม่ ป้าอี๊ดนะคะ และคุณลุงนะคะ คุณแม่ปริมนะคะ แล้วก็คุณแม่ดานะคะ ท่านเป็นท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างช่องเล็กๆ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ